รับเข้าสู่โอ้ยแหลกลาล่าผจญภัย อี พี สิบสอง นะครับ คือผม <laughs> คือเอาเอาจริงๆก็อยากเล่นลาล่าให้จบแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมว่า ลาล่ามันกำลังเข้มข้น เข้มข้นมากๆเลยนะครับ ก็เราจะมาต่อจาก part ที่แล้ว เดี๋ยวผมขออัพเกียร์ก่อน อัพอะไรดีวะ สุดยอด งัดก่อน ไปต่อกันเลย เออ เฮ้ย หิมะ หิมะมาได้ยังไง โอ้โหข้างนอกมันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย พลังแห่งมิฮิมิโกะครับ เฮ้ย นี่มันพระราชวังนี่ว่า มีไฟมีหิมะ โอ้โห ขัดแย้งกันไปหมดฮะตอนนี้ รีบไปดีกว่า ฉากอลังการเอ้ย cutscene ไม่ ไม่ได้โปรด ลาล่า
Why are you doing this, Matthias?
คุณทำอะไร ทำไมคุณถึงทำอย่าง นี้มาเทียส
Do you think that you're the hero, Lara?
คุณคิดว่าคุณเป็นฮีโร่เหรอลาล่า
Everything I've done, I did to survive.
ทุกอย่างที่ ฉันทำฉันอยาก
How many lives have you taken to do the same?
รอด จะต้องเสียไปอีกกี่คนถึงคุณจะเปลี่ยนใจ อืม
There are no heroes
ไม่มีฮีโร่หรอกลาล่า มีแค่ชีวิตรอดเท่านั้น
Only survivors.
Himiko's dangerous, Matthias!
ฮิมิโกะอันตรายมากมาทัส
She's angry, she's vengeful, and she has real power!
เธอโกรธ เธอมีพลัง
A mere mortal for a queen? A good trade for our freedom, I'd say.
มันเป็นการแลกเปลี่ยนอิสระ อือหือ เอ้า หายไปไหนแล้ว What? เราไปทางนี้ไม่ได้ฮะ ไฟ โอ้โห เดี๋ยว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 นะ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหม โอเคนบ เดี๋ยวก่อน มา มาเทียสบอกเป็นการแลกเปลี่ยนที่อิสระ เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดี เพื่อที่จะมีชีวิตรอดหรือเปล่า แต่รู้ได้ว่ามัน มันไม่ดีแน่ มันไม่ดีแน่ มันไม่ดีแล้วอ่ะ เดี๋ยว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  ฉันต้องไปทางไหนอ่ะ อ๋อ เกาะไม้ เกาะไม้ advance จัดฮึบ อัพ ไปทางนู้นไปทางนู้น ฮึบ โอ้โห ผมต้องระวังนี้ดีๆเลย ไอ้พวกปลากงปลากลัวนะฮะ ยัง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  ฮึบ อัพ มา ปีนน้ำแข็งกันแล้ว ไหน ไปไหนต่อ ไปข้างบน โอ้โห อันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้ อันนี้ผมรู้ว่ะ หรือว่ามันเป็นไฟหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันทำไงวะเนี่ย
Maybe I could use the wind.
อาจจะอาจจะต้องใช้ลมเหรอ เออ โอ้บางทีผมก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้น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 เร็ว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  โอ้ย เวละ ต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อนู่น ไม่จะขาดตอนไหนก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ฮึบอึบ โอ้โห เดี๋ยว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 ต้องโดดไปทางไหนต้อง ต้องไปนู่นหรือเปล่า อ่ะ
Lara, watch out!
ลาล่า
Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down.
ไอพวก สารเลวนั่นกำลังมุ่งหน้าไป
Thanks, Reyes.
พวกเราจะทำทุกอย่างให้เขาไปช้าลงขอบคุณมากไปที่เรือ ถ้าฉันไม่กลับไปแล้วก็
Without you.
เราจะไม่ออกไปถ้าปราศจากคุณเราจะรอคุณเอาว่ะเลยเชื่อใจเรามากเลยเลยเชื่อใจเรามากขึ้นงั้นผมก็ต้องเล่นได้ดีขึ้น โอ้ เรื่องเข้มข้นจัดๆเฮ้ย เฮ้ย คาดไม่ถึง เอาว่ะ เอาว่ะครับคุณผู้ชม เนี่ย แม่ง แม่งเงอะ เอาว่ะ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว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  เกือบตก ฮึบอัพ มาบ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 ปีนเอิบเอิบซอยยับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เหมือนฟ้าจะเป็นใจ เร็ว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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เหมือนฟ้าจะเป็นใจ อันนี้คือต้องลงมาข้างล่างเหรอ โอ้ย เกือบตาย โอ้ยใจเย็นดิ รู้แหละว่าโกรธแต่ใจเย็นได้ไหมล่ะโอ้โห safe zone โอ้ย โอ้โหอาวุธพร้อมขนาดนี้ เอาว่ะ เอาว่ะ เจออะไรแบบนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โหไอเย็น ลาล่าลาล่า คือผมงงมากนะว่าลาล่าเนี่ยอยู่ได้ยังไงโดย เอ่อ เดี๋ยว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  ลาล่าอยู่ได้ยังไงโดยเสื้อกล้ามตัวเดียว เอาว่ะ ฮึบ อัพ อือหือ อือหือ โอ้โห แม่งโคตรตัดกำลังใจอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย อันนู้นคือไอ้นี่ได้ใช่ไหม ไป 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 เอ้ย ถึงเรียง โอ้โห cutscene
Oh, great queen,
ราชินีที่ดี
through the trials I have brought you the vessel.
ผม นำ
Pour forth and return to this mortal coil.
คุณจะต้องกลับมา
Pour forth
ตื่น ขึ้น
and be reborn.
และเกิดใหม่
Pour forth
ฟู
and awake.
และตื่นขึ้นโอ้โห โอ้โห ชิบหายเดี๋ยว แซม ไม่ไง เฮ้ย โอ้ฉันต้องไปรับเธอ โอ้ไปแล้วมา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  แม่งเอ้ย เวเนยแล้วฉันควรจะต้อง ฮิมิโกะพายุจากฮิมิโกะ ฉันจะ เมื่อกี้ผมบุกเร็วไปครับ ระเบิดนะตายนะเอ้า เฮ้ย โอ้โหไอตัวโลกรัสเซียอีกแล้ว ไม่ไม่คือบางทีอ่ะนายก็ควรจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้เออโอ้โหเขาบอกราชินีเรียกลมเฮ้ยโอ้แซมได้โปรดไม่เดียวโอ้โหยังไม่ถึงคาดครับอย่างนี้แถวบ้านผมเรียกยังไม่ถึงคาดครับมาว่ะโคตรลุ้นไม่มีอะไรลุ้นระเทือกขนาดนี้โอ้โอ้อ้าวยิงยับเฮ้ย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 ชิบหายแล้วเฮ้ยเออว่ะเรามีขอกระสุนหน่อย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 พายุจากฮิมิโกะอีกแล้วเหรอ I bring you alive ฉันจะนำพาชีวิตมาให้คุณเหรอพูดเป็นเล่นเราต้องไปทางไหนอะทางนี้เหรอต้องไปไหนเนี่ยหมดแล้วล่ะมั้งเฮ้ยผมต้องไปทางไหนอะตรงเนี้ยผมกะจะไม่ตายนะเวเลยเฮ้ยเฮ้ยออกไปเมื่อกี้เมื่อกี้บั๊กเหรอเฮ้ยไอ้บิ๊กยูไรฟ์ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย up skill มา up skill มา ของเก็บของกันนี่เออ ของนี่ ชักช้าอยู่ใยละแม่คนดี ออกไปว่าเมื่อกี้ bug แน่เลย มันไม่มีฉากนี้ โอ้ ไม่มาทาสหยุด เธอโอ้โห เธอจะไม่เจ็บ คุณ คุณอย่ามาเล่นตลกกับผม ไป อะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าพรโฟกับเอ่อ Mortal Call คืออะไรนะฮะ หุยไอ้นี่ยังไม่ตายอีกเหรอ เกาะแน่นมาก วิญญาณคุณหลับในถ่ายทอดมาในภาชนะแน่เลยใช่ไหม น่าจะ อุ้ยอ๋อ ข้างหลังมันโล่ง อุ้ยเจ็บอ่ะสิ นี่ เอ้ยอ้าวเป็นแบบนี้อีกแล้ว เอาวะ เอาวะ นี่ไง เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย อย่ามาลังแก ก็มาเหอะก็มาเหอะจริง โหต้องยิงด้วยธนูอ่ะ เฮ้ย ไม่ไง เฮ้ย เอาว่ะ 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 เอ้ย โอ้ ใครตัวบอสใหญ่ไปได้แล้วฮะ ที่เหลือก็แค่ฮิมิโกะ เก็บของก่อน โอ้เอฟเฟกต์อลังการจริง โอ้ มาแล้ว ผมมาแล้ว โอ้ ไม่อุ้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย ชิบหาย ไอ้เอ้ย ไม่ไง มา รอบแรกเรากดพลาดไม่เป็นไรฮะ เกมยังไม่ได้โอ้ย มา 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 มาเน้นที่หัวใจเน้นที่หัวใจ ตายซะ เดี๋ยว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 ไปดูแซมก่อนไปดูแซมก่อนอย่าเพิ่งแอคเท่เดี๋ยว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  อย่าอย่าฮิมิโกะ ฮิมิโกะ เอ้ย อย่าเอ้ย เจ็บเจ็บดิเจ็บดิเจ็บปวดแสบปวดร้อนปวดแสบปวดร้อน ระเบิด เหนื่อยเว้ยว่ะ part นี้เหนื่อยว่ะ ฮิมิโกะพังแล้วนี่คือจบหรือยัง
Sam.
แซม
Oh, Sam.
โอ้แซม
Thank God.
พระเจ้าช่วย
Oh. Lara.
ลาล่า
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
I'm here.
ฉันอยู่นี่แล้ว
You're safe now.
คุณปลอดภัยแล้ว
It's okay.
โอเคไหม
It's okay.
โอเคไหม
You saved me.
คุณช่วยฉัน
I knew you would.
ฉันรู้คุณจะ
I made you a promise.
ฉันทำตามสัญญา
Let's get you home.
ฉันจะพาคุณกลับบ้าน โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ฟ้าเปิดว่ะ ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อฮะ จริง สุดยอด แต่วิทแมนอะผมว่ามันตายอะมันสมควรแล้วล่ะ ผมอยากให้มันตายนะ
There's Lara!
นั่นไงลาล่า
She's got Sam!
เขาเอาแซมมาด้วย
She did it.
เขาทำได้
I think she's going to be okay.
ฉันคิดว่าเธอยังโอเคนะ
What happened up there?
เกิดอะไรขึ้นข้างบน
It's over.
มันจบแล้ว
We can go now.
พวกเราไปกันได้แล้ว
All right, let's get the hell out of here.
โอเคลาล่าไปจากที่นี่กัน ฮ่าฮ่า โอ้ my god รอดแล้วครับ
I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he was right about so much. I just wish I could tell him that now. There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry. I need to find answers. I must understand.
ฉันต้องการจะหาคำตอบ ที่ฉัน ฉันต้องเข้าใจ อ่า จบสักทีครับ Dragon Triangle South of Japan เป็นสามเหลี่ยมมังกรในทิศใต้ของ Japan นะครับ
Making me waffles before her ballet class.
Need anything?
ต้องการอะไรไหม
Don't really know what happened to you on that island.
ฉัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know.
บนเกาะนะ
Anyway,
ฉันดูแค่คุณ ฉันก็ไม่ ต้องการจะรู้แล้ว
we'll be home soon.
เราจะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้ อ่า เขาบอกเขาดูแค่เราเขาก็รู้แล้ว เขาไม่อยากรู้แล้ว
I'm not going home.
ฉันยังไม่กลับบ้านหรอก <laughs> เอาอ่ะผจญภัยต่อว่ะ อ่า Survival is Born Tomb Raider ครับ หวังว่าคุณจะ enjoy กับการเล่น Tomb Raider พวกเรามีงานที่หนักมากเหรอ อืม ขอบคุณที่ใช้เวลาเล่นเกมนี้ให้จบ ปิดซีรีส์นี้อย่างสมบูรณ์ครับผม ซีรีส์นี้มี สิบสอง ตอนนะครับ ตอนจบจบสวยนะ เออผมชอบมาก มันดีฮะ เขาเรียกว่า โอ้โห คีย์บอร์ดแทบปลิว สุดยอดครับผม เราจบซีรีส์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ใครอยากสนับสนุนเราก็ กดไลค์ subscribe กดแชร์ก็พอแล้วนะครับผมต้องการแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนเป็นเงินเป็น sub เล็กๆน้อยๆก็ donate ได้ตามเบอร์ ด้านล่างเลยนะครับ True Wallet นะครับ See you again next time ครับ เจอกันในเวลาถัดไปครับผม บ๊ายบาย จุ๊บทำไมวะเนี่ยหุย มันจะจบ